เชิญนะครับ
ท่าทางเต็มแน่เลยท่านผู้ใหญ่ เต็มแน่เลยครับ ที่นั่งที่เราจัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านนะครับ
ท่านกำนันมาก็ชื่นใจแล้วครับ
ชื่นใจเนาะ แล้วก็เป็นคนประหยัดทั้งคู่ ซื้อของส่วนใหญ่ก็จะเป็น 199 นะครับ น้องเกรซน่ารักมากๆ แล้วก็เกิดเป็นสวนไผ่แห่งนี้ขึ้นมาสวนไผ่คุณน้อยครับ
ครับ
พี่ผู้ใหญ่ครับ
อันนี้คือ story นะครับที่ไปที่มาเกิดได้ยังไงสวนไผ่คุณน้อยได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีผู้บริหารที่มากด้วยประสบการณ์ทั้งคุณพ่อนะครับเป็นทั้ง เป็น gen ใหม่ในการ develop หรือการพัฒนาต่อยอดนะครับในธุรกิจที่ ควบรวมด้วยออร์แกนิกหรือธรรมชาติ
ถือว่ามาจากธุรกิจที่ถูกต้องนะครับที่ผู้ใหญ่คือเป็นความยั่งยืนของอาคารนะครับซึ่งอยู่ด้านหลัง มี10ห้องเลยนะครับ โอ้นี่ครับ ท่านอัน8 กันยายนเป็นวันไผ่โลกนะฮะประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นสมาชิก World Bamboo
พันธุ์ไผ่นี่หลายสายพันธุ์
แน่นอนครับ
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวของกาญจนบุรีเนี่ยสมัยก่อนก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยยัง
ครับ
ใช้อยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นความจำเป็นและสำคัญต่อ
ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็สามารถสร้างความยั่งยืนในด้านไผ่ได้ พิซซ่านะ ผู้มีประวัติ อ๋อ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับรับหน้าที่พิธีกรนะครับช่วงเช้านะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับเรียนเชิญท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นสู่บนเวทีนะครับรับคำกล่าวรายงานจากคุณภาวินีแมทพิมพ์ครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านผู้ว่าหนุ่มนะครับขวัญใจชาวกาญจนบุรี นะครับ
เป็นประธานในวันเปิดงานวันไผ่โลก 2567 ในวันนี้ เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ได้มีการประชุมไผ่โลกที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ 18 กันยา 2552 และได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 กันยาของทุกปีให้เป็นวันไผ่โลก วิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออก สมาคมชาวไผ่กาญจนบุรี และมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย การจัดงานไผ่โลกในปีนี้ภายใต้คอนเซ็ปต์การยกระดับนวัตกรรมไผ่ที่ส่งเสริมวิถีชีวิตของชุมชน บนพื้นฐานการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งขับเคลื่อนนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยมีไผ่เป็นเครื่องมือสำคัญ วัตถุประสงค์การจัดงาน เพื่อส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้การนำผลผลิตไผ่ไปใช้และประกอบอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้นวัตกรรม การรักษาเนื้อไม้ด้วยวิธีบูเชอรี่ เพิ่มพูนองค์ความรู้การใช้จุลินทรีย์จากไผ่ในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และเพิ่มการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจภาคเกษตรในแต่ละประเทศเข้าด้วยกัน การดำเนินงานจัดงานไผ่โลกในปีนี้ มีกิจกรรมดังนี้ ในส่วนของด้านงานวิชาการ จะมีการเสวนาการจัดการธุรกิจด้านเศรษฐกิจนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ไผ่และสับปะรดสู่ผลผลิตในอนาคต 2. การบรรยายและการปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการรักษาเนื้อไม้ด้วยวิธีบูเชอรี่ 3. การทำสีจากใบไผ่นำมาย้อมผ้าไหมและผ้าฝ้าย และสุดท้ายในส่วนของ Bamboo Nutrient High Supplementary for Livestock ค่ะ อีก 2 ส่วนก็คือเป็นเทคโนโลยีโดรนเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือร้านค้าผลผลิตภาคเกษตรของชุมชนในเมืองกาญจน์ที่มาร่วมงานกัน การจัดงานไผ่โลกในปีนี้เป็นการเพิ่มโอกาสการพัฒนาองค์ความรู้และประเมินมาตรฐานผลิตภัณฑ์ระดับชุมชน รองรับการเรียนรู้สู่วิชาชีพอนาคต สวนไผ่คุณน้อยขอขอบคุณทีมงานจากมหาวิทยาลัยเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออก สมาคมชาวไผ่กาญจนบุรี มูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย ชมรมผู้สูงอายุตำบลแก่งเซียม อำเภอกาญจนบุรี และชมรมคนรักในหลวง มาในณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
ไผ่คุณน้อย คุณอนันต์ ภู่สิทธิกุล ประธานมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย รองศาสตราจารย์ดร.สราวุธ สังแก้ว หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิชาการด้านไผ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมภพ สันติเบญจกุล สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เชี่ยวชาญด้านสีย้อมผ้าจากไผ่ไม้ไผ่ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออก ผู้อำนวยการธีรวัฒน์ สิทธิพิญญาพัฒน์ ผอ.กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน
เป็นนักวิชาการทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มานะครับ และคุณวีรศักดิ์สุขทองเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี คุณเนตรกัญญมาสาอุตสาหกรรม จังหวัดกาญจนบุรี ท่านนายอำเภอท่าม่วงนะครับ ท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมสับปะรดไทย คุณวิเชียรเจนตระกูลโลจน์ท่านนายกสมาคมไผ่กาญจนบุรี สาวน้อย สาวทอง ครับ ครับก็ล้วนแต่แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมร้อยโททศพลชัยโกมินทร์นะครับ ผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วม ในงานไผ่สร้างอาชีพครัวเรือน เนื่องในงานวันไผ่โลก 2024 ณ สวนไผ่คุณน้อย ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ ไม้ไผ่นะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ของ ขวัญแห่งความโชคดี แสดงถึงความปรารถนาที่จะมีชีวิต เพราะ ต้นไผ่ไม้ไผ่ของเราเนี่ย เป็นพืชที่เติบโตง่าย รวดเร็ว นะครับ มีระบบรากกว้างขวาง แข็งแรง และช่วยตรึงไนโตรเจน ปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้น นั่นก็หมายความว่า ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ หมูให้ได้ นะครับ แล้วกลับมาเป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนในอดีตให้ได้เช่นกัน ครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่า วันที่ 18 กันยายนของทุกปี เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง และร่วมตระหนักรู้เกี่ยวกับคุณค่าของไผ่ ที่มีประโยชน์ทั้งต่อมนุษย์และธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าวันไผ่โลก ซึ่งถูกประกาศเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2552 โดยองค์การ ไม้ไผ่โลกนะครับ โดยมีเป้าหมายคือการผลักดันศักยภาพของไม้ไผ่ ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น อาทิส่งเสริมการปลูกไม้ไผ่สำหรับอุตสาหกรรมในภูมิภาค ต่างๆทั่วโลกตลอดจนได้ส่งเสริมการใช้ไผ่เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็น สิ่งที่มีประโยชน์ต่อทรัพยากรธรรมชาติผืนป่าและสิ่งแวดล้อมอย่างยิ่ง จังหวัดกาญจนบุรีเรานั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่ในอดีตนั้นมีป่าไผ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีการนำไผ่มาใช้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตเยื่อกระดาษ โรงงานกระดาษ และยังเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดเรา จนถึงปัจจุบันด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆจากไผ่ ผลักดันศักยภาพของไผ่ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น โดยเอกชนซึ่งจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในอนาคต สวนไผ่คุณน้อยนั้นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้ก่อตั้งขึ้น จากวัตถุประสงค์ของการปลูกไผ่ เพื่อการรักษาสภาพแวดล้อมและเริ่ม การปลูกไผ่ จากไผ่ 25 ไร่ ปัจจุบันปลูกทั้งหมด 100 ไร่ และเป็นเครือข่ายสวนไผ่คุณน้อยอีกที่ใช้ทุกส่วนของไผ่มาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ และจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ แปรรูปเทคโนโลยีไผ่ เพื่อถ่ายทอดองค์ความกิจกรรมในวันนี้นะฮะทางสวนไผ่คุณน้อยเนี่ยได้จัดให้มีการเสวนาวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาการแปรรูปไผ่ การทำจุลินทรีย์จากไผ่นะถ่านชาโคผงไผ่ต่างๆนะครับถือเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นได้ดีเป็นอย่างยิ่ง ครับก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่าน จะได้มาร่วมงานในวันนี้จะได้รับความรู้ความสามารถจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ กลับไปพัฒนาธุรกิจของตนเอง พร้อมทั้งขอชื่นชม และให้กำลังใจแก่ทุกท่านนะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้น และกระผมขออำนวยพรให้ กิจกรรมดังกล่าวประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการขอบคุณครับ
เช็คว่า ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับโครงการดีๆนะครับ ของสวนไผ่คุณน้อยวันไผ่เป็นอย่างสูงยิ่งครับ เดี๋ยวท่านมีภารกิจต่อนะครับเพราะนี่จะโมงกว่าแล้ว นะครับกำหนดจริงที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะไปนั่นคือ 10 โมง ทันไหมครับทันแน่นอน
พอดีพอดี
พอดีพอดีพอดี
พอดีไปหน่อย
ขอบคุณนะครับผู้ว่าส่วนนะครับสายร่วมอบรมนะครับเรียนเชิญท่านหนึ่งได้เลยนะครับ
เชิญชั้นหนึ่งด้านบนเนาะ
ตอนนี้ ด้านบนได้เลยฮะ ครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหลายคณะหลายจังหวัดนะครับขอบคุณกระบวนการสหกรณ์ที่
นี่มันกล้วยไม่ใช่ไผ่
แล้วก็อุตสาหกรรม